สวัสดีครับทุกท่านครับ แนะนำแต่งกิ่งหนึ่งตัวครับ มากีต้าครับ นี่ ตัวนี้นี่คือลงจากตู้มาเนี่ย ดมในถังไม่มีกลิ่นน้ำมันนะครับ นั่นหมายความว่ายังไม่ได้เติมน้ำมันเลย นี่มือหนึ่งเก่าเก็บอะจากญี่ปุ่นอะ เดี๋ยวเราต้อง ล้างคาบูแล้วก็เปลี่ยนลูกยางแยกให้ก่อนนะครับ ทางนี้นี้ เดี๋ยวดูฟันกันนะ นี่ เบานะครับ น้ำหนักไม่มากนะครับ คันเร่ง น็อต ตัวนี้ขายอยู่555 55รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะ ซื้อมาแพงด้วยแหละเพราะเขาบอกว่าเป็นมือหนึ่งแต่ผมเห็นว่ามันสวยผมก็เอา นะครับก็ใช้อีกนานๆเลยครับ ฟันนี่ครบเลย คือสนิมพวกนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับ พี่ตัดรอบหนึ่งมันก็หลุดออกหมดแล้วฮะ ก็จะกลับมาขาวเหมือนเดิม เก่าเก็บ ญี่ปุ่น ใครเผื่อใครสนใจนะครับ คือมีลูกค้าถามเยอะแหละ แต่ผมไม่จำไม่ได้ใครสั่งไว้บ้าง ก็ทำเป็นวิดีโอแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ 5,500 รวมส่งครับ ของใหม่เก่าเก็บครับ สวัสดีครับ